สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะครูจะมาอธิบายแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้าที่ สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องของการลบจำนวนคละนะคะ เอ่อ เราได้เรียนเรื่องการบวกจำนวนคละไปแล้ว วันนี้เราลองมาดูซิถ้าเป็นการลบจำนวนคละเราจะทำยังไงกันดี ก่อนอื่นครูอยากจะสรุปแนวคิดการลบจำนวนคละให้นักเรียนฟังก่อนนะคะ ให้นักเรียนจดแนวคิดนี้ลงไปในสมุดเพื่อที่จะได้เป็นหลักในการคิดการลบจำนวนคละในครั้งต่อๆไปนะคะ ก่อนที่จะลบจำนวนคละเทคนิคแรกเลยค่ะ ที่นักเรียนต้องรู้ก็คือนักเรียนจะต้องเปลี่ยนเศษ เอ่อ จำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนค่ะ เปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินเปลี่ยนยังไง ท่องคาถาว่าอะไรคะ ล่างคูณหน้าบวกบนตัวส่วนคงเดิมใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเมื่อเราเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินแล้วทำตามกฎการบวกลบเศษส่วนเลยค่ะ การบวกลบเศษส่วนมีหลักอยู่ว่าต้องทำส่วนให้ทำไมกันคะ เท่ากัน อ่า ทำส่วนให้เท่ากัน ทำส่วนให้เท่ากัน โดยใช้เทคนิคการคูณผีเสื้อจำได้ไหมคะ เมื่อใช้เทคนิคการคูณผีเสื้อเสร็จแล้ว แล้วก็เอาตัวเศษไปลบกัน เศษก็คือตัวบน ตัวส่วนคงเดิม สุดท้ายอย่าลืมทำให้อยู่ในรูปอย่างง่าย ทำให้อยู่ในรูปอย่างง่าย ครูเคยสอนไปแล้ว ทำยังไงเอ่ย ถ้าเป็นเศษเกินต้องทำให้เป็นจำนวนคละ ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเศษส่วนที่ไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำ ต้องตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ อันนี้นักเรียนจดไว้เลยนะคะ จะได้ใช้ในวันต่อๆไปอีก อ่า หยุดคลิปแล้วก็จดก่อนก็ได้ค่ะ อ่ะ คราวนี้เรามาลองดูโจทย์ข้อที่หนึ่งกัน จำนวนเต็มสามเศษสามส่วนสี่ลบจำนวนเต็มสองเศษหนึ่งส่วนหก อันดับแรกนักเรียนเขียนโจทย์ลงมาอีกรอบหนึ่งก่อน สามเศษสามส่วนสี่ลบสองเศษหนึ่งส่วนหก ดูนะคะ หลังจากนั้นกฎข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน ท่องคาถาเลยค่ะ ล่างคูณหน้าบวกบน สี่ สาม สิบสอง สิบสองบวกอีกสาม สิบสองและสิบสาม สิบสี่ สิบห้า ตัวส่วนคงเดิม ลบ ล่างคูณหน้าบวกบน หก สอง สิบสอง บวกอีกหนึ่งเป็น สิบสาม ตัวส่วนคงเดิม โอเคหลังจากนั้นกฎข้อที่สองบอกว่าทำส่วนให้เท่ากันโดยใช้เทคนิคการคูณผีเสื้อนะคะ ที่เราเรียนไปแล้วเนาะ ผีเสื้อก็คูณไปเลยค่ะ เฟิบ ชวม ว้าวปากกาไม่ติด อ่าคูณค่ะนักเรียน สิบห้าคูณหกได้เท่าไหร่ สิบห้าคูณ สิบห้าคูณหกได้ เก้าสิบอ่า ต่อไปสิบสามคูณสี่ได้ ห้าสิบสองนักเรียนลองไปคิดดูนะคะว่าครูคูณผิดไหมหลังจากนั้นจับตัวล่างคูณกันหก สี่ ยี่สิบสี่ เราก็เอามาเขียนข้างล่างค่ะ ก็กลายเป็นเก้าสิบลบห้าสิบสองมาจากไหนก็คือข้างบนนี้นะคะลบห้าสิบสอง ส่วนด้วย เท่าไหร่คะยี่สิบสี่อ่าส่วนด้วยยี่สิบสี่เนาะ ห้าสิบเอ้ยเก้าสิบลบห้าสิบสองได้เท่าไหร่คิดเลขปสองค่ะติ๊กตอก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 ได้สามสิบแปดส่วนยี่สิบสี่ค่ะ นักเรียนขาสามสิบแปดส่วนยี่สิบสี่นักเรียนตอบหน่อยค่ะว่าเป็นเศษส่วนแท้เศษเกินหรือจำนวนคละ ข้างบนมากกว่าข้างล่าง เป็นเศษเกิน อยู่ในรูปอย่างง่ายแล้วหรือยังคะ ถ้ายังเราต้องทำให้เป็นจำนวนคละจำนวนคละทำไงเอาตัวล่างไปหารตัวบนโชโชอ้าวตัวล่างไปหารตัวบนก็ยี่สิบสี่ไปหารสามสิบแปดได้กี่ครั้งยี่สิบสี่ หนึ่ง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ สอง สี่สิบแปดเกินได้หนึ่งครั้ง ส่วนก็คือเกินไปเท่าไหร่อ่ะเกินไปสิบสี่ค่ะรู้ได้ไงว่าเกินไปสิบสี่ก็เอาสามสิบแปดไปลบยี่สิบสี่นั่นเองก็ได้สิบสี่ตัวส่วนก็คือยี่สิบสี่คงเดิมนักเรียนคะอยู่ในรูปอย่างง่ายหรือยังลูก อันนี้ก็เลขคู่ อันนี้ก็เลขคู่แม่อะไรหารได้เนาะเลขคู่ แม่สองจำได้ไหมคะที่ครูเคยสอนเอาสองไปหารทั้งเศษและส่วนตัดทอนแบบนี้ใช่ไหมคะสอง เจ็ด สิบสี่ สอง สิบสองเป็นยี่สิบสี่เหลือเจ็ดกับสิบสองหมดหรือยัง เจ็ดกับสิบสองไม่น่าจะมีอะไรหารได้แล้วเราก็ตอบเลยค่ะ จำนวนเต็มหนึ่งเศษเจ็ดส่วน สิบสองเป็นคำตอบของข้อที่หนึ่ง วันนี้มีการบ้านแค่สองข้อเองค่ะนักเรียน อีกข้อหนึ่งนักเรียนลองไล่ทำตาม วิธีการสี่ข้อนี้ ลองดูนะคะคำตอบที่ได้ข้อที่สอง ครูแอบเฉลยเลยดีกว่า เป็นจำนวนเต็มสอง เป็นจำนวนเต็มสอง แต่ไม่บอกว่าเศษส่วนเท่าไหร่มีจำนวนเต็มสองอยู่ในคำตอบอ่ะนักเรียนลองทำดูค่อยๆทำนะลูกค่อยๆคิดค่อยๆทำนักเรียนก็จะทำได้นะคะ สู้ๆแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งการบ้านให้ครูนะคะการบ้านวันนี้มีค่าข้อละห้าคะแนนนะคะเป็นสิบคะแนน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ